สวัสดีครับ มาพบพ้อมูลมีพาแซ่บ Channel ด้วยว่าหน่อย บ่ว่าทั้งช่องเพจ ช่องยูทูบคือเก่าพี่น้องเนาะ ขอบคุณอย่างสูงเด้อที่พี่น้องเสียสละเวลาเข้ามาติดตามรับชม ขอบคุณอย่างสูงที่พี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดคอมเมนต์ กดกระดิ่ง กดซับสไครบ์นำจากคนบ้านนอกของนา สั่งส่องน้อยๆ อยู่บนหน้าจอโทรศัพท์ของท่านพี่น้อง ช่วงนี้ยังบ่ผ่านกฎผ่านเกณฑ์พี่น้อง เพราะว่าพายุเพิ่นบ่ดันให้จักเทื่อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้อย่างน้อยได้เมนูอาหารอีสานบ้านเฮาอีกพี่น้อง ซุปหน่อไม้ใส่งาใส่ป่นปลาพี่น้อง ต้มไข่ ก็มีผักสลัดพี่น้อง ก็มีหมากแตง ก็มีมะเขือตอร์ปิโด ก็มีหมากถั่ว มีขาดบ่ได้พี่น้อง ผักสะเลา ก็ลวกดอกต้นหอม แซ่บๆ เหมือนกันพี่น้อง เมนูนี่พี่น้อง มา มาเด้อ มาเด้อพี่น้องเอ้ย มากินซุปหน่อไม้ใส่ป่นปลา ใส่งาดำพี่น้อง ปื๊ด ซุปหน่อไม้นี่ พี่น้องว่าเฮ็ดจั่งใดก็ ต้มหน่อมาตำยานางพี่น้อง ตำข้าวเบียร์ เอาไปอู ไปอู แต่อย่างน้อยบ่ได้ถ่ายเบิ่งพี่น้อง ไปอู ไปอู แล้วใส่ผักอีตู่พี่น้อง ปรุงน้ำปลาร้า มันสุกเรียบร้อยพี่น้อง เอามาซุปพี่น้อง ป่นปลาใส่ ข้าวคั่วหัวหอมลงพี่น้อง บัด บืด ขั่วงาใส่บิดหูกระบอกพี่น้อง แซ่บๆ การเฮ็ดซุปหน่อไม้เฮาต้องอูซะก่อนพี่น้อง นำที่เขาเฮ็ดขายนำกรุงเทพฯ กรุงไทยพี่น้อง เขาเฮ็ดแบบว่าง่ายเนาะ ต้มแล้วเอามาเฮ็ดให้เฮากินโลด มาซุบๆๆ เฮากินโลดพี่น้อง มาพี่น้องมา เว้าหลายอย่าห่าง มายุบนำกัน มาเอ้ย หอมผักหอม หอมงาดำใส่กันมา งาเขาปลูกเองเจ้าของพี่น้อง แก่ดีเต็มดี แซ่บจี๊ด ขาดบ่ได้พี่น้อง คือผักกะเดา กำลังเริ่มวายพี่น้อง เพราะว่ามันก็บานแล้ว ดอกมันบานนะ แซ่บคือเก่า ลาบเป็ดเด้อพี่น้องเนาะ ผักกะเดา มันสภาพอากาศบ่พี่น้อง งดลม จังซี่พี่น้องเอ้ย ลมมาสองมื้อสามมื้อ ก็งานย้อนปรับสภาพนำบ่ทัน บรรยากาศแต่ละมื้อแต่เว็น แซ่บเป็นตานะ หน่อไม้ถุงอย่างน้อยเฮ็ดไปพี่น้อง ยามทำมาเคี่ยนมาต้ม กินกับป่นกับแจ่ว ไก่ผู้ตัวนี้มักมากวนจ้ะพี่น้อง ยามถ่ายคลิป แต่สภาพแบบนี้ลมหยุดพี่น้อง แต่ยังหนาวเย็นอยู่ หนาวเย็น อยากกินผักนำพี่น้อง ผักมาเป็นสวน มาหยุบกันคำใหญ่ๆ พี่น้อง ป่นปลาดุกนาใส่พี่น้อง ปลาดุกเขาจันทน์ นกกระว่าวมากินมะขามเทศพี่น้อง ลวกดอกผักบัวก็หอมๆ พี่น้อง ออกก็หวานๆ ดอกต้นหอม เมื่อคืนโทรศัพท์อย่างน้อยมีปัญหาพี่น้อง เบิ่งคุณยายจอยไลฟ์สดบ่จบ เลยออกจากระบบก่อน หน่อไม้คันเฮาอูจั่งมาซุปจั่งกะแซ่บพี่น้อง ผักสลัดธรรมดานี่อย่างน้อยบ่ค่อยมักปานใดพี่น้อง เพราะมันขิว บ่คือผักสลัดแก้ว ผักสลัดแก้วจะบ่มีรสขิวแฮง แซ่บครับพี่น้อง ซุปหน่อไม้ใส่ป่นปลาใส่ง่าดำ ปื๊ด สุดยอดอาหารอีสานบ้านเฮา หยุบใหญ่ๆ ต้มไข่กับ มันของ แดดส่องตาพี่น้อง ซุปหลายพี่น้อง อันว่ามื้อนี้อย่างน้อยพาพี่น้องมากินซุปหน่อไม้ ใส่งาดำ ใส่ป่นปลาพี่น้อง ป๊าด แซ่บจวดเลยพี่น้อง ต้มไข่กับ บ้านผักกับเป็นสวนพี่น้อง ขาดบ่ได้คือผักกะเดา อาหารอีสานบ้านเฮาพี่น้อง เอามาพี่น้อง เข้ามาคลิปนี้ฝากให้พี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดคอมเมนต์ กดกระดิ่ง กดซับสไครบ์นำ จากคนบ้านนอกคอกนา สร้างช่องน้อยๆ อยู่บนหน้าจอโทรศัพท์ของนั้น ช่วงนี้ยังบ่ผ่านกฎผ่านเกณฑ์อยู่พี่น้อง พออยู่เราบ่ดันให้ จักเราไปอยู่ไสเราบ่ดันให้พี่น้องเอ้ย เอาเป็นว่าพี่น้องมักแล้วอย่าลืมกดติดตาม ถูกใจก็อย่าลืมกดกระดิ่งพี่น้อง ยามอย่างน้อยปล่อยคลิปไปพี่น้องจะบ่ได้พลาดข่าวสารแต่ละคลิปแต่ละคลิปพี่น้อง เอาไปมาลาไปก่อนพี่น้องเนาะ คลิปหน้าจะเป็นเมนูหยังจะมาติดตามกันรับชมกันใหม่ ขอให้พี่น้องสุขภาพแข็งแรง โรคภัยไข้เจ็บอย่ามาเบียดเบียน นอนหลับเงิน นอนตื่นเงินแสน สวัสดีครับ